สวัสดีค่ะ ตูนนะคะ ตอนนี้ตูนอยู่ที่ BMW X4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปี 2019 M Sport รถมือเดียวดีเซลล้วนเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คันนี้เป็น M Sport นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ M Sport นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อขอบ 19 นิ้วนะคะ เป็นยางใหม่ปี 2023 นะคะกับใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ มาดูด้านในกันนะคะสำหรับตัวนี้ ภายในของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนป้ายแดงเลยค่ะคันนี้ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านสไตล์ M Sport นะคะ ปรับเครื่องเสียง limit ควบคุมความเร็วนะคะ มาพร้อม Paddle Shift คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 137,000 กิโลค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนะคะ แบบยาวค่ะ สามารถ touch screen ได้นะคะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มีโหมดการขับขี่ตั้งแต่ Eco Pro Comfort Sport นะคะ แล้วก็มีเบรกโฮให้ด้วย ตัวนี้เป็น iDrive ใหญ่แล้วนะคะ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ มี memory ให้ด้วยนะคะ 2 จุด เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ คันนี้มาพร้อมหลังคาซันรูฟมาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถปรับเบาะได้นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ปรับเรียบได้ค่ะ ตัวแอร์นะคะเขาก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ สภาพภายในของคันนี้นะคะ ต้องพูดเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีจุดไหนที่จะต้องเก็บรายละเอียดอีกแล้ว มาชมด้านท้ายกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เขาก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงคูปค่ะ ห้องสัมภาระตัว X4 นะคะ ก็จะกว้างค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ตัวด้านท้ายของคันนี้นะคะ ก็มีการเก็บสีมาบ้างมีประวัติชัดเจนเลยค่ะ มาในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายก็จะเป็นสไตล์ M Sport มาพร้อมเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมด้านหน้าห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้ก็มีการเก็บสีมาบ้างปกตินะคะ ในส่วนของคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะคะเมคอาร์ตฝากระโปรงเดิมค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี 190 แรงม้านะคะ เป็นตัวดีเซลล้วน เรา dump ราคานะคะ จากราคาเดิม 1,999,000 บาทนะคะ ปรับลงมา 100,000 บาท เหลือเพียง 1,899,000 บาท สามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ คันนี้เรามีรับประกันหลังการขายให้ด้วยค่ะ 1 ปีหรือ 12,000 กิโล 180 รายการนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 082-856-0000 LINE นะคะ ADD 9999 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.